MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันพฤหัสบดีกับ MACO Sharing Podcast Podcast ที่รวบรวมเทรนด์ใหม่ๆเกี่ยวกับการตลาดจากทั่วทุกมุมโลกที่น่าสนใจ มาสรุปให้รับฟังกัน ในช่วงเวลานี้นะคะ เหล่านักการตลาดและนักโฆษณา ต่างก็ได้รับผลกระทบเชิงลบจากการแพร่ระบาดที่ยาวนานกว่า 2 ปี แต่ก็มีหลายๆแบรนด์นะคะ ที่ได้ create แคมเปญพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมาแล้วมากมาย ในวันนี้นะคะ เราก็ได้หยิบยกเอา 4 ตัวอย่างกลยุทธ์โซเชียลมีเดียแบรนด์ที่ควรนำมาปรับใช้ในปัจจุบัน จากเว็บไซต์ที่ได้จุดประกายการเติบโตของธุรกิจผ่านแนวทางการตลาดที่เป็นนวัตกรรมใหม่ไม่เหมือนใครอย่าง Neil Schaffer ซึ่งก็คือชื่อของผู้ก่อตั้งเว็บไซต์นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่แนวคิดแรกนะคะ คุณธรรมของอารมณ์ขัน หนึ่งในเทรนด์ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลมีเดียที่มีมานานหลายปี โดยจะตัดเอาตอนหรือฉากที่ตลกมาเผยแพร่ นี่จึงเป็นวิธีที่แบรนด์นั้นใช้เพื่อส่งสารไปยังกลุ่มเป้าหมายค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่าในทุกๆ 2-3 วันเนี่ย เรามักจะได้เห็นการทวีตบทความหรือรูปภาพที่ชวนขันของแบรนด์ต่างๆโผล่มาตลอด ถึงขนาดว่าเคยมีบทความที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ในปี 2007 เลยนะคะ คุณผู้ฟังลองนึกดูเล่นดูค่ะว่าข้อความทางการตลาดที่คุณได้เจอในปีที่แล้ว หรือแม้กระทั่งบุคคลในโซเชียลว่ามีกี่คนละคะที่พยายามตลกเพื่อให้ปัง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการระบาดใหญ่ทั่วโลกแบบนี้ แบรนด์ก็ต้องทำงานหนักมากๆเช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างแบรนด์แรกนะคะ Burger King จากประเทศฝรั่งเศส ในช่วงที่มีการระบาดแรกๆเนี่ย Burger King ได้ออกแคมเปญการตลาดโดยการแบ่งปันสูตรสำหรับ Quarantine Whopper ตั้งแต่ช่วงแรกของการล็อกดาวน์เริ่มขึ้น ตอนเรามองในเว็บแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่การตอบรับกับสถานการณ์ที่แสนจะธรรมดาใช่ไหมคะ แต่มันมีอะไรที่มากกว่านั้นค่ะ Burger King เขามีไหวพริบและเหมาะสมที่จะเป็นแบรนด์ระดับโลกอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ เพราะแบรนด์นะคะได้บอกวิธีการใส่ส่วนผสมที่สดใหม่ในการทำเบอร์เกอร์ ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับแบรนด์อื่นๆ แต่คุณต้องจำไว้ให้ดีนะคะว่านี่เป็นแค่การล็อกดาวน์ในช่วงแรกๆเท่านั้น แล้วก็ไม่มีใครรู้ค่ะว่าการแพร่ระบาดนั้นจะส่งผลกระทบต่อพวกเราในระยะยาวแค่ไหน เราถึงต้องใส่ของที่สดใหม่ที่สุดไงคะ ตัวอย่างที่ 2 สำหรับแนวคิดนี้นะคะ มาที่แบรนด์คุกกี้ที่เรารู้จักกันอย่างดีอย่าง Oreo ซึ่งเป็นแบรนด์ตัวอย่างที่ดีของบริษัทที่มีอารมณ์ขันในโซเชียลมีเดียเป็นประจำ โดยเขามีผู้ติดตามเกือบล้านคนบน Twitter เลยนะคะ แบรนด์จึงมักจะเกาะติดกับการส่งข้อความที่สนุกสนานและตลกขบขันเป็นส่วนใหญ่ และ Oreo เองยังมีส่วนร่วมกับแบรนด์อื่นๆที่มีชื่อเสียงบนโซเชียลมีเดียแนวอารมณ์ขัน นี่เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ เพราะจะช่วยในการเพิ่มการเข้าถึงแบรนด์และการเปิดเผยต่อผู้ชมอื่นๆ ซึ่งจะทำให้มียอดไลค์ ความคิดเห็น และการรีทวีตจากผู้ติดตามทั้งสองแบรนด์เลยค่ะ มาต่อกันที่แนวคิด Influencer Marketing กันบ้างค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ อย่าคิดว่า Influencer Marketing จะไม่รอด เพราะขนาดวิกฤตใหญ่ขนาดนี้กลับกลายเป็นว่ายิ่งมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ Influencer Marketing จึงควรเป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณากลยุทธ์โซเชียลมีเดียของแบรนด์อยู่เสมอ แม้ว่าคุณจะตัดสินใจว่าจะไม่ใช้มันแล้วก็ตาม แล้วก็อย่าชะล่าใจนะคะว่าคุณจะแค่ทุ่มเงินให้กับผู้ที่มีอิทธิพลเพียงแค่ไม่กี่คน เพื่อให้แบรนด์นั้นปังได้ เพราะการตลาดแนวนี้มีอิทธิพลมากในโลกปัจจุบันค่ะ แบรนด์ที่เลือกใช้ Influencer Marketing อย่างชาญฉลาดอย่าง TimeX #TakeTime ของ TimeX นะคะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้กลายเป็นเรื่องที่คลาสสิกสำหรับความเรียบง่าย แบรนด์นะคะมักจะติดต่อกับผู้ที่มีอิทธิพลนับพันจากหลายสิบประเทศ และทำการจัดส่งนาฬิกาข้อมืออนาล็อกให้แก่พวกเขา แล้วก็ปล่อยให้พวกเขานั้นได้โพสต์อิริยาบถของตนเอง โดยที่แบรนด์ได้รับผลตอบแทนกลับมามากกว่า 300% จากการลงทุน เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ที่น่าสนใจคือแบรนด์ Zuma ซึ่งเป็นแบรนด์ขายเบาะที่นอน หลายคนอาจจะคิดหนักว่าจะใช้ Influencer Marketing กลุ่มไหนเพื่อทำการตลาดกับเบาะที่นอนใช่ไหมคะ แต่แทนที่พวกเขาจะล้มเลิกความคิดนั้นไป พวกเขานะคะกลับทุ่มทุนไปกับคนที่ต้องการการนอนหลับที่ดี และเหมาะสมกับสรีระมากที่สุด นั่นก็คือเหล่านักกีฬามืออาชีพนั่นเองค่ะ โดยแบรนด์นะคะได้มุ่งไปที่องค์กรกีฬาที่ใหญ่ที่สุด และเป็นตลาดเป้าหมายของแบรนด์ ซึ่งพวกเขาก็ทำได้ดีเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าการลงทุนที่ถูกจุดนั้นคุ้มค่าเสมอเลยค่ะ มาต่อกันที่แนวคิดที่ 3 ค่ะ คือการทำให้ลูกค้าหรือผู้ที่อาจเป็นลูกค้าของคุณนั้นมีส่วนร่วมกับแบรนด์ โปรดรู้ไว้เลยนะคะว่าเนื้อหาที่ลูกค้าของคุณนั้นสร้างขึ้นควรอยู่บนหิ้งเสมอ เพราะการสร้างกลยุทธ์ทางโซเชียลมีเดียนั้นเป็นหลักฐานทางสังคมที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับแบรนด์ของคุณ นอกจากมันจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้ว เมื่อมีเนื้อหาที่คุณไม่ต้องสร้างขึ้นเองเป็นกระแส ซึ่งนั่นถือเป็นสิทธิประโยชน์ที่น่ายินดีเสมอค่ะ อย่างแบรนด์ Amazon นะคะ แบรนด์ซื้อของออนไลน์ระดับโลกที่ไม่ต้องทำการตลาดอะไรให้ยุ่งยากเลยค่ะ สิ่งที่พวกเขาต้องทำนะคะ แล้วก็ทำได้ดีเป็นพิเศษ คือการค้นหาเนื้อหาที่ลูกค้านั้นสร้างขึ้นมาในโลกโซเชียล ซึ่งมันเป็นมากกว่าการแค่การกล่าวถึงแบรนด์ของคุณ ดูอย่าง Twitter นี้สิคะ พวกเขาเผยแพร่มันซ้ำๆบน Instagram ของพวกเขา มันเป็นคำอธิบายที่ไม่เหมือนใคร ไม่กี่นาทีที่แล้วเรายังรู้สึกเป็นวัยรุ่นก๋ากั่นไม่ห่วงอะไรอยู่เลย อีกนาทีถัดมาเรานั่งอ่านรีวิวถุงเท้ากันลื่นบน Amazon เห็นไหมคะว่าการกล่าวถึงแบรนด์ที่ติดตลกมักกลายเป็นการโฆษณาที่ยอดเยี่ยมสำหรับแบรนด์เลยทีเดียว ตัวอย่างที่ 2 อย่างเว็บไซต์ made.com แบรนด์ที่ทำให้สิ่งที่ลูกค้าสร้างขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจ กลายเป็นรากฐานที่สำคัญของโปรไฟล์ใน Instagram ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก จนมีผู้ติดตามมากกว่า 1.2 ล้านคนเลยค่ะ เนื้อหาทั้งหมดบน Instagram ของแบรนด์นั้นจะแสดงให้เห็นถึงการ custom จากผลิตภัณฑ์ของพวกเขา วิธีนี้นะคะจะช่วยให้ผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้าได้เห็นผลิตภัณฑ์ในชีวิตจริง ผู้คนจริงๆ นอกจากนี้นะคะยังมีเนื้อหาที่เกิดขึ้นใหม่ๆอยู่เสมอเลยค่ะ มาที่แนวคิดสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือการดำเนินการแข่งขันผ่านโซเชียลมีเดีย ทุกวันนี้นะคะ การแข่งขันบนโซเชียลมีเดียนั้นค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ โดยมีบางกลุ่มนะคะ อ้างว่าผู้คนไม่สนใจที่จะร่วมกิจกรรมกับแบรนด์แล้ว แต่ในความเป็นจริงนะคะ คุณยังคงได้รับประโยชน์จากการจัดการแข่งขันอยู่ดีค่ะ วงเล็บนะคะ ถ้ามันสอดคล้องกับแบรนด์ของคุณ และมอบคุณค่าให้กับลูกค้าที่มาร่วมกิจกรรมค่ะ ตัวอย่างของแนวคิดนี้อย่างแบรนด์ชิพูเล่ นี่อาจเป็นชื่อแรกที่คุณผู้ฟังจะนึกถึง เพราะพวกเขาเป็นหนึ่งในแบรนด์ใหญ่กลุ่มแรกที่เข้าถึงศักยภาพของแอปยอดฮิตอย่าง TikTok ด้วยการสร้างความท้าทายที่สนุกสนาน ซึ่งทำให้พวกเขานั้นมียอดดูหลายร้อยล้านเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างแบรนด์และแนวคิดดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จะเห็นได้ว่ามันไม่สำคัญเลยค่ะ ว่าใครจะเป็นผู้สร้างเนื้อหา จะเป็นคนดัง ผู้มีอิทธิพล เป็นลูกค้าของคุณ หรือคนที่คุณสุ่มมา หากเนื้อหาการตลาดนั้นสอดคล้องกับแบรนด์ของคุณ คุณก็สามารถเลือกใช้ประโยชน์สูงสุดจากเนื้อหาพวกนั้นได้ค่ะ โดยมีหลักการสำคัญของกลยุทธ์โซเชียลมีเดียที่น่าสนใจ แถมให้นิดนึงนะคะ คือแนวคิดกลยุทธ์การตลาดขั้นพื้นฐาน การเข้าใจผู้ชมของคุณ ควรรู้จักแบรนด์ของคุณเป็นอย่างดี การสร้างคอนเทนต์ที่ดี การเลือกใช้ช่องทางอย่างรอบคอบ ติดตามและปรับเปลี่ยนเมื่อจำเป็น และเป็นความคิดที่ดีเสมอค่ะ ที่จะเริ่มต้นด้วยพื้นฐานและพัฒนาจากตรงนั้นสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง Podcast Channel ของเรา ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะ กลับมาพบกันอีกในวันพฤหัสบดีหน้า ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจ รักษาระยะห่างทางสังคมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ